ก็ที่สวัสดีพี่ๆน้องอีคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันพุธที่ 22 นะครับมกราคม 68 นะครับเสียงเจ้าๆมาอีกแล้วนะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีนะครับแม่ๆสมาชิก FC ขาประจำและขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับผู้ชมบอดีพารวยกับแนวทาง ฮานอยวันนี้นะครับก็ตามกันต่อไปกันต่อกับแนวทางฮานอยผม ประจำวันพุธที่ 22 นะครับมกราคม 68 นะครับก็ลุ้นเฮงลุ้นปังกันทุกวันกับแนวทางฮานอยผมเนาะนะครับมีให้เป็นประจำทุกวันในมาเช็คไปสู่ไปทางเนาะจะชอบแค่ไว้จดไว้นะมาเช็คนะครับก็ตามมาต่อในมาเช็คสำหรับฮานอยผมวันนี้เนาะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับกิ้งไว้นะมาเช็ครักใครชอบใครก็สามารถที่จะแชร์คลิปนี้ไปแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกได้เลยเนาะนะครับเผื่อมีช่วงมีดวงกันในทางผมโดยมาชิกนะครับก็เต็มที่คือเก่าเด้อสำหรับในทางผมนะครับวันนี้นะผมมีในทางในรูปกุมารไข่ด้วยใครที่ชอบในทางธูปมงคลกุมารไข่ก็อย่าลืมไปติดตามรับชมเป็นแนวทางมงคลนะครับ แล้วก็วันนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะสมาชิกนะครับลาวพัฒนาก็ยังถือว่า นะครับยังมั่นใจกันในทางตัวเหมือนเดิมเนาะที่ชอบก็อย่าลืมไปติดตามรับชมสลับสูตรแนวทางลาวพัฒนานะครับก็มั่นใจเหมือนเดิมนะครับแล้วก็วันนี้ผมมีไลฟ์สายด่วน ลาวพัฒนาเด้อ18 นาฬิกานะครับใครที่ชอบแนวทางสายด่วนลาวพัฒนาที่ห้ามพลาดนะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์กัน ว่าเป็นอย่างไรสลับแนวทางวันนี้เนาะนะครับรัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยผมลงแนวทางไว้ให้แล้วนะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนี่โอ้โหแนวทางเดินดีมากเลยนะครับ3รอบติด4รอบติดแล้วสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยอย่าลืมไปติดตามรับชมสำหรับ พี่ๆสมาชิกที่มาติดตามใหม่เนาะห้ามพลาดเด้อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับอ่ะนะครับมาดูคำเตือนกันก่อนแล้วก็ไปสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางเมื่อวานนะอันนี้เป็นมัดรวมผมนะสมาชิกนะครับอันนี้เป็นฮานอยมัดรวมแต่ว่าในห้องเรียนผมจะแยกหน่อยให้นะสำหรับแนวทางฮานอยเนาะไปสู่เป็นทางได้มาเช็คไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกจะเข้าห้องเรียนเวลาผมไลฟ์สายด่วน 18 นาฬิกาเด้อนะครับไม่ควรพลาดเนาะ ET 7789 นะครับ F เขียวนะครับสำหรับใครจะทักหลังบ้านเนาะนะครับอ่ะมาดูเมื่อวานเลยนะมาเช็คสำหรับฮานอยผมเมื่อวานเนาะนะครับ เทียบเคซีนอยนะครับนอยขีดนอยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับผมนะครับอ่ะกาชาติเนาะนะครับเมื่อวานผมให้4กับ6 6กับ4ได้มัดรวมผมในห้องเรียนผมจะแยกหน่อยให้นะขอย้ำนะครับอากาชาติเมื่อวานนี้7 2 8 9 8นะครับ7 2 8 9 8โอ้โหนะครับผมให้6กับ4เมื่อวานไม่ลงกาชาตินะครับ แล้วก็นอยกิจอ่ะ นะครับนอยกิจ3 4 6 9 5นะครับ3 4 6 9 5นะครับสำหรับเฉพาะกิจมีไหม3 4 6โอ้โหนะครับ3ที่นั่งไม่มี นะครับผมให้2 6 3เนาะนะครับแต่ว่าในตัวเด่นผมให้จับคู่ได้เลยเนาะนะครับก็จะมาที่4 6ชุดนี้ สำหรับเฉพาะกิจเนาะ นะพี่มาชิกบางคนก็ชอบเฉพาะกิจเนาะนะครับแล้วก็95 95ไม่มีในมาชิกนะครับ ขีดเขียวก่อนนะใจโล่งๆในมาชิกนะครับ สำหรับพี่มาชิกที่มาติดตามมาอย่าลืมปักคอมเมนต์ดีๆไว้ด้วยเด้อนะครับผม ทักทายอะไรก็ได้เนาะนะครับเวลาผมไลฟ์เสร็จหมดระบบจะได้แจ้งเตือนนะไม่งั้นระบบไม่เด้งนะครับ พิเศษนะครับ203 63นะครับสลับพิเศษ203 63โอ้โหมาในตัวนี้เลยเมื่อวานนะครับ63เน้นๆเลยนะตรงๆนะครับ นะครับมาตรงด้วยนะครับ03 203ไม่มีนะครับผมให้4กับ6เนาะนะครับอันนี้263ดูดินะครับ นะครับ อันนี้203เนาะนะครับ มา63นะ63ตรงๆนะพิเศษนะอันนี้เป็นบ้านรวมนะแต่ว่าในห้องเรียนจะแยกหน่อยให้เด้อสมาชิกนะครับขอย้ำแล้วก็ปกตินะครับ969นะ87นะครับ969 87ปกติ969นะครับ87ให้มาเช็คมีไหม69โอ้โห ลงไม่ถึงนะแค่60นะ6ลงนะ9หาม6เมื่อวานแล้วก็87 87ไม่มีนะครับเมื่อวานนี้4หายนะครับหลังๆมานี้เนาะนะครับ87ไม่มีนะมาเช็คนะครับแล้วก็VIP 20552นะครับ20552นะผมไม่62นะลงไม่มีในบัญชี205เนาะนะครับอันนี้062ดูดินะครับ1แต้มเนาะนะครับเป็น5ก็ได้เรื่องเลยเมื่อวานนะครับนะครับไม่ลงเบิ้ลไม่ลงนะเมื่อวานนี้หา9หาม6มานะครับสรุปนะครับมาโดยพิเศษนะ1รอบสลับเมื่อวานในบัญชีนะครับก็ทำเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็ โดยกิจนะ46ในตัวเด่นเลยสำหรับเมื่อวานก็ดีใจกับที่มาชิกผู้โชคดีด้วยเนาะนะครับสำหรับวันนี้ก็ตามกันต่อสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องเด้อนะครับผมนะครับเป็นสูตรเป็นทางนะที่มาชิกขอย้ำนะครับจะชอบแค่ไว้จะไว้ถ้าไม่ชอบก็ให้ชมไปในทางไปนะครับตามกันต่อฮานอยวันนี้นะครับ ฮานอยวันนี้เนาะ ฮานอย วันนี้นะครับอย่าลืมนะรัฐบาลไทยผมลงคลิปไปให้แล้วเด้อรัฐบาลไทยเดินทางถือว่าเดินดีมากนะครับ ห้ามนอกใจผมเด้อสำหรับรัฐบาลไทย 22/1/68 เนาะแป๊บเดียวจะหมดเดือนแล้วนะสำหรับเดือนมกราคมในมาชิกนะครับฮานอยผมก็รุ่นเฮงรุ่นปังกันทุกวันแหละสำหรับในทางฮานอยเนาะนะครับ มีให้เป็นประจำทุกวันขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยนะครับขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากแม่ๆที่มาเช็คทุกคนด้วยนะครับผม นะครับมาดูตัวเด่นผมนะครับ เด่นผมให้ตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้2กับ5 กับ2ได้จับคู่ได้เลยในมาชิกนะครับสำหรับในตัวเด่นนะบางทีเข้ามาเป็นคู่นะครับ นะครับแล้วก็ตามกันด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวมีนะครับ27 28 29นะครับ53 54นะแล้วก็56นะเบิ้ลหน่อยนะครับเบิ้ลหน่อย22 55นะสลับในทางเบิ้ลนะครับเมื่อวานนี้หาม9หามเมื่อวานนะครับ9หาม6เมื่อวานนี้นะครับเบิ้ลไม่ลงเมื่อวานนะวันนี้หาดูดิว่าเบิ้ลจะลงหรือเปล่า อ่ะมาดูตัวเด่นผมนะครับ2552จับคู่ได้เลยในมาชิกนะครับตัวเด่นเนาะบางทีเข้ามาเป็นคู่เมื่อวานนี้นะครับ4 46มาในตัวเด่นเลยสำหรับนอยกิจเนาะเฉพาะกิจอ่ะนะครับ27 28 29เนาะ53 54แล้วก็56ยังไงขอให้มาในตัวนี้เด้อวันนี้ อ่ะยังไงขอให้มาในตัวนี้นะ จับพี่น้องให้นะครับผมอันนี้ระวัง6เปิดกระดูกหัวเอาเฉพาะตัวนี้บอกอันนี้ ติ๊กไว้แล้วแต่ที่มาชิกถ้ามีกำลังเนาะนะครับเปิ้ลนะ22กับ55ชอบไหมนะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายนะครับผมขอโชคดีการสลับในชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับแล้วก็ตามไปด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับ3ตัวเด่นเด่น3ตัวเนาะ3ตัวเด่น3ตัวมีนะครับ8 2 9นะแล้วก็3 5 4นะครับแล้วก็4 5 6นะสลับในชุด3ตัวกับ3ชุดอีกที่เขาเด้อนะครับจะชอบมาจะชอบแคบเลย นะครับ วันนี้อย่าลืมไปติดตามในทางเลขทูปกุมารไข่ด้วยมาชิกนะครับถ้าใครจะชอบในทางมงคลอย่าลืมนะครับเป็นแนวทางเลขทูปกุมารไข่ในรอบที่ผ่านมาก็ ฮานอยนี่เหมาะนะมาในรอบ VIP เลยวันก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมย้อนให้รอบหนึ่งนะครับสำหรับ แนวทางฮานอยผมประจำวันพุธที่22นะเป็นมัดรวมนะแต่ว่าในห้องเรียนผมจะแยกหน่อยให้สำหรับใครจะชมแยกหน่อยก็เวลาผมไลฟ์สายด่วนนะครับ สามารถที่จะเข้าไปชมได้เลยนะครับ2552จับคู่ได้เลยวันที่22เดือน1เดือน68เนาะนะครับ2552นะวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายจะจับคู่ได้เลยนะครับตัว7 28 29เนาะ53 54 56ปนไว้ที่29กับ54ได้มาเช็คนะครับนะครับตัวนี้ต้องระวังด้วยนะบางทีกระดกหัวนะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยนะครับผม นะครับ22กับ55นะเบิ้ลถ้าใครชอบเบิ้ลวันนี้นะครับเมื่อวานเบิ้ลไม่ลงเมื่อวานหามลง นะครับอ่ะนะขอโชคดีการสลับชุดจับคู่เด่น2ตัว3ตัวเด่นก็มีนะครับ 829 354 แล้วก็456นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ยังไงขอให้มา2ที่นั่ง3ที่นั่งเด้อสำหรับวันนี้จะได้ปุ๊บปั๊วปังๆกันยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนด้วยสำหรับวันพุธวันนี้นะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันนะครับอย่าลืมนะที่ชอบในทางเรื่องทุกคนมันใครอย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับลงในทางให้เรียบร้อยแล้วนะครับรัฐบาลไทยนะครับอย่าลืมไปติดตามรับชมลงคลิปให้เหมือนเดิมนะลงคลิปให้แล้วสำหรับในทางรัฐบาลไทยวันนี้มีไลฟ์สายด่วนลาวพัฒนาเด้อ18 นาฬิกาเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะว่าจะไปทางไหนนะครับสำหรับลาวพัฒนาในรอบที่ผ่านมาโอ้โหวิเคราะห์ถูกอยู่นะครับให้ระวังศูนย์ด้วยนะครับ8ก็ลงรอบก่อนเนาะนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเจอกัน18 นาฬิกาเนาะนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะและใครชอบใครก็สามารถแชร์คลิปนี้แบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกได้เลยเนาะนะครับ นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกัน18 นาฬิกาไลฟ์สายด่วนสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
Let it rain. Let me talk to him. Come on. Shawty got the